วันนี้นะครับผมไม่ได้มาคนเดียว มีแขกรับเชิญสุดพิเศษด้วย เขารออยู่นี่แล้ว
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนาน ไม่เจอกันนานมาก
เข้าบ้านเราเลยค่ะไม่ใช่
ช่วงเนี้ย
แกไม่อยากตาย แกต้องแต่งงาน แกเป็นชู้กับเมียเจ้าพ่อนะเว้ย เฮ้ย
การแต่งงานครั้งนี้จะช่วยให้พี่เทียนปลอดภัย เหมือนก็ยอมค่ะ
첫사랑과의 계약 결혼.
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร
น้องสาวกูเองอะ
การแต่งงานของเราต้องเป็นความรัก